สวัสดีครับ และนี่คือเกม All the Better to Date You With ยินดีที่จะได้เดทกับคุณ มันคือเกมที่เราเนี่ยจะต้องเดทกับสาวคนหนึ่งนะ ซึ่งเราเป็นมนุษย์หมาป่านะ เราจะได้ทานอาหารเย็นกับคนที่เราแอบชอบ เพราะฉะนั้นเราต้องสงบสติอารมณ์นะครับ และอย่าลืมปรุงยาป้องกันที่ตัวเองเนี่ยเป็นหมาป่าด้วย ก็เอาง่ายๆครับ เกมนี้เราต้องจีบเธอ อย่าให้เราเป็นหมาป่าก็พอ ฟังดูดี ฟังดูน่าสนใจ แล้วมันมีแบบมินิเกมแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ แบบท้าทาย ไม่รู้ว่าจะท้าทายสักขนาดไหน แล้วเราจะจีบแม่ใหญ่นี่ได้หรือเปล่า <laughs> เอาเป็นว่ากูเหงื่อตกแล้วเดี๋ยวจะบอกเลย สตาร์ทเกม ดูซิว่าเกมในเว็บมันจะขนาดไหนกันเชียวมาแล้วครับเพราะสอนเดทนะจ้าผู้ชม You have a team mistake เราพลาดได้ 3 รอบในการเดทของเรานะครับ ซึ่งมินิเกมจะขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่จะเป็นสูตรปรุงยาของเราที่จะ anti werewolf นะ เพื่อไม่ให้เป็นหมาป่า เล่น 3 แมตช์พอ คุณบ๊อบแล้วใช่ไหม โอเค เอาไงต่อ แล้วคืออันนี้คือเวลานะครับผู้ชมเราต้อง อะไรอ่ะ เธอชอบอาหารแบบไหน แล้วมันไปปีเป้าเฉยเลยไอ้เหี้ย เอาเจ มานะกดคลิกคลิก อ่ะ อุ๊บชิบหายแล้วเหลือครั้งสุดท้ายผู้ชม ผมกำลังจะ เกมมันยากคุณชอบเล่นเกมอะไร ชอบเล่นเกมอะไร Kingdom Hearts Kingdom Hearts ไอ้เหี้ยไป Kingdom Hearts yes โอ้ย โอ้ย แม่ง อันนี้อะไรคลิกโฮคลิกโฮ รอดตายกู ต้องภารกิจกูต้องทำ มากินไวน์ต่อหน้าพี่ได้ไงน้องอะไรคลิกขวาซ้ายขวาซ้าย โอเคเมื่อกี้เราไม่ได้ทันสังเกตไงมันมีความยากระดับหนึ่งท่านผู้ชมเราจะพยายามไม่พลาดแล้วกันนะ อะไรอ่ะชอบ hobby อะไรไอ้เชี่ยอันข้างล่างคือเฮ้ยไม่เอาข้างบนอ๋อปอตเตอรี่มันคือเชี่ยอะไรวะแต่ข้างล่างคือกูชอบขยำ <laughs> ขยำกระดูก ตายแล้วกูจะกลายเป็นหมาวันนี้ไม่ได้ท่านผู้ชมเฮ้ย ไม่ได้ no way bro เอ้ยอะไรขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ย สวย สวยเลย สวยเลยน้อง อะไรอ่ะเธอชอบฟังเพลงแบบใด อะไรยังไม่ได้ตอบแล้วกูกินไปแล้ววะ รอดตาย next level ไปครับ next level มันจะยากสักแค่ไหนเกมค่อนข้างเพลินนะท่านผู้ชม ต้องลองไปหาเล่นเฮ้ยมีพระจันทร์แรมค่ำด้วย เอาแล้ว อะไรอ่ะชอบสัตว์เลี้ยงอะไร ไม่ชอบเลี้ยงสัตว์หรืออะไรแลดูดลุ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 ด ไม่รู้ว่าอะไรแต่ข้างบนมันไม่น่าไว้ใจนะ <laughs> เฮ้ยอีกแล้วฮึบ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 เฮ้ย แม่งทดลองสติปัญญากู เฮ้ยแต่ว่าคนทำนี่เก่งมากเลยนะคุณผู้ชมเราสามารถไปติดตามเขาได้ คุณคิดยังไงกับ เคนคลิช เราต้องพูดเป็นคนเราต้องพูดเป็นคนต่อไปครับบอล มันคืออะไร <laughs> ไม่รู้จักเอาเป็นว่ารอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยจ้องตาจ้องตาอีกแล้ว โอเค ถ้าเราไปสบตาเราก็อาจตุยได้ ข้างล่างครับรีดูเน็ต รีดูเน็ต รีดูเน็ต โอ้ยแล้วผมผสมยาได้ไหมเนี่ย กูจะเป็นไหม เป็นไหมโอ้ยรอดอยู่โอเค มาแล้วเวล2เราถือว่าเราเล่นดีๆแล้วตอนนี้ เราห้ามพลาดเราห้ามพลาดเราก็ได้คุยกับลากมะม่วงนะ น้ำจมนะ อย่าพลาด อะไรอะ ทำไมคุณพูดอย่างนั้น เฮ้ยปิดเหรอ ปิด เชี่ยมันได้ปิดมันคือความคิดในใจเราแน่เลยแล้วมาอีกแล้ว โอเค ตอนนี้เราผสมยาได้ดีมากคุณผู้ชม มาอีกแล้ว easy game easy man นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรวะมันขัดสมาธิเข้าใจไหม กิจกรรมที่คุณเวลาว่างชอบไปไหนมีดันเจี้ยนน่ากลัวกับไปชายหาดดิวะไปชายหาดไปละ ไอ้ควายเอ้ยกูกำลังจะกลายร่างแล้วยาเมเต เกือบแล้วเวลาใกล้หมดอย่างเนี้ยอะไรอ่ะชอบเล่นเกมอะไร Kingdom Hearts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  เว้ย อะไรไม่กูเล่นเนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว กิน เกือบได้เป็นหมาป่าแล้วเรา <laughs> ไป เลเวลที่4 easy easy อยู่ easy แต่กูก็ปาดเหงื่อแทบตายพี่น้อง เราลุ้นไปพร้อมกันนะอะไรอะอาหารอีกแล้ว อันนี้เราต้องเลือกพิซซ่า เลือกพิซซ่า เอ้ยได้ไงเอ้ย yes เฮ้ยอันนี้กูต้องเปลี่ยน ไอ้นั่นสิ่งจากไหนผ่าอะไรอะไรอันนี้อะไรอ่ะเค้นอีกแล้วเราต้องตอบให้เป็นภาษาคน ภาษาคน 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 ลงมาดิวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ลงอ่ะไอ้
มึงรออะไรของมึง
กูไม่เข้าใจ ทำไมต้องทำอย่างนี้คุณคิดยังไงกับสัตว์เลี้ยง ลีดูนะ ลีดูนะ ลีดู ลีดู มึงโดดเร็วจังว่าแม่งงอกแล้วเนี่ยโอ้ยจะตายแล้ว แม่งทำไมวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ What happening ทำไมมันกดยาขนาดนี้ปิดปิดปิด เบบี้ ตายก็ตาย อย่าหลบอย่าหลบสายตาของพี่พี่น่ารักน่ารักใช่ไหม แม่งเอ้ยกูพลาดอันเดียวคือไอ้ข้อความคำถามแล้วแหละไอ้เวนมาไหม มายังมาแล้วขวาซ้ายขวาขวาซ้าย nice มาอีกแล้วกิจกรรมยามบ้านชอบเท่าไหร่ ข้างล่างอันข้างล่าง อันข้างล่าง เวลาจะ สวย น่าอยู่ ขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวา เวลาเริ่มไวขึ้นนะผู้ชม หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ คุณคิดยังไงกับมาอีกแล้วมาอีกแล้วคำถามโง่ๆคำถามควายๆเอาไปข้างล่างดิวะ ไปข้างล่าง ได้สวยมันเป็นก่อนเฮ้ยครึ่งวันแล้วครึ่งแล้วปิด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 กูไวรอบนี้กูไวกูคิดมาแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว ยาสูตรพิเศษกูมันกำลังจะ ผู้ชม ไม่ ไม่จริง อย่าพึ่ง ได้อยู่ ไม่กูไม่คว้ากูไม่ฆ่ากวางกูไม่ฆ่ากวางไอ้ I don't like this shit damn boy โอเค boy yeah โอ้ทาเล็ดอีกแล้ว กูชอบทำอะไรกูไม่ชอบเห่ากูไม่ชอบเห่าไปข้างล่างไปข้างล่างไปข้างล่าง รอดตาย ในที่สุด ผมก็ได้เดทกับเธอ หนูน้อยหมวกแดงคนนั้น รู้สึกว่าเขินจัง <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหม หุย แล้วเธอก็จับมือผม แล้วก็เปิด หมวก แล้วเธอก็จูบเอ้า สรุป นางก็เป็น werewolf เอ้ย จบแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็ประมาณนี้เหรอ อ๋อ มันเป็นมินิเกมสั้นๆนะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเอาล่ะถ้าเรา ลองแบบว่า แบบตอบคำถามผิดนะถ้าเราลองตอบคำถามผิด bad end มันจะเป็นยังไง ลบไปแล้ว1ขีด อ้าว แล้วผมกลายเป็นหมาป่าแล้วผมก็นี่ไงพังเดท <laughs> งั้นเราจะไม่เล่นไอ้ตรงนี้แล้วกันเราจะไม่เล่นเครื่องปรุงยาเราจะมาตอบคำถามดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาละอาหารที่ชอบเพราะฉะนั้นกูต้องผ่านไอ้ขี้นี้ให้ได้นั่นแหละผู้ชม ตามนั้น เอาเลยขึ้นไปดิ สวยไกลเต็มแล้วหลอดไกลเต็มแล้วหลอดอมตะครับแล้วคือเขาแบบเพลงประกอบฉากหลังคือ lo-fi นะแบบ lo-fi จ๋ามันชอบอะไร มันหยุด แล้วนี่ไงน้ำประหลอดแตกแล้วไงแล้วกูพังเลยนะครับก็เป็นยังไงกับเกม All the Better Date You With นะครับเดทกับคุณเป็นยังไงบ้างกับสาวน้อยหมวกแดงโอ้ย สรุปไม่ได้โดนแดกนะจ๊ะ <laughs> ก็คือเราอย่าแปลงร่างนั่นเองนะเกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆนะเป็นมินิเกมแบบว่าลุ้นระทึกเอาล่ะนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับถือว่าใครอยากลองไปหาเล่นก็ลอง search ชื่อแล้วไปลองเล่นดูนะ ถือว่าเกมมันดีจริงๆเพราะฉะนั้นกูขอไปแปลงร่างเป็นหมาป่าด้วยได้
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเท่าไร เดี๋ยวกูออกลามึงก็วันเท่าไร